สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรเบิร์ต สายควันโผล่เข้าฝันแฟนคลับบอกน้องคนสนิทบอลเชิญยิ้มแจ๋วแหววภรรยาเก็บของแสนรักไว้ให้ดีหลังปรากฏตัวกลางเมรุเผาศพ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่โศกเศร้าของวงการบันเทิงซึ่งเมื่อวันที่ 19 กันยายนตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายว่าโรเบิร์ต สายควันดาวตลกชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 54 ปีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์โดยทางด้านบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพคู่กับโรเบิร์ต สายควันพร้อมกับข้อความว่าหลับให้สบายนะพี่อีกทั้งงานนี้โรเบิร์ต สายควันก็ได้เข้าฝันแฟนคลับฝากบอกน้องคนสนิทบอลเชิญยิ้มแจ๋วแหววภรรยาเก็บของแสนรักไว้ให้ดีหลังปรากฏตัวกลางเมรุเผาศพโดยแฟนคลับรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในรูปภาพอัดของโรเบิร์ต สายควันว่าคิดอยู่นานจริงๆค่ะกลัวดราม่าแต่ก็นะเขาฝากมาบอกก็บอกไปตามนั้นครบทุกคำพูดถ่ายทอดทุกประโยคหวังว่าพี่คงเห็นนะคะบอลเชิญยิ้มซึ่งเขาได้โพสต์อีกว่าพี่บอลหนูคิดอยู่ทั้งคืนว่าจะโพสต์ดีไหมแต่พอเห็นวันนี้เก็บอัดเลยขอบอกนะคะคือเมื่อวันที่ 26 หนูเห็นคลิปที่พี่บอลโพสต์ถึงพี่โรเบิร์ตพอตกดึกฝันเห็นพี่โรเบิร์ตเขามาบอกว่าเขาอยากให้พี่เก็บเสื้อคอกลมแขนยาวสีขาวกับกางเกงสีดำและรองเท้าหุ้มส้นเอาไว้เขาบอกว่าเขาชอบชุดนี้มันใส่สบายดูสะอาดดีส่วนเสื้อผ้าตัวอื่นๆก็บริจาคไปนะให้คนที่เขาไม่มีและเก็บโทรศัพท์เครื่องสีขาวไว้ด้วยนะให้พี่แจ๋วเก็บไว้และเขายังบอกว่าเขาไม่ห่วงอะไรแล้วเขาดีใจที่พี่บอลจัดทุกอย่างให้ดีแล้วไม่ห่วงอะไรอีกแล้วเขายังบอกอีกว่าฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาช่วยเขาขอให้ทุกคนโชคดีนะจำไว้ดีๆนะวันเกิดผมวันตายผมขอให้โชคดีนะและทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าบอกไอ้บอลมันด้วยแต่งตัวให้กูซะเต็มยศเลยนะมึงไม่คิดว่ากูอึดอัดมั้งไงผูกไทยให้กูอีกแล้วก็หัวเราะพร้อมบอกอีกว่าขอบใจมันนะไอ้ตักด้วยขอบใจมากแล้วเขาก็หายไปค่ะหนูไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อไหมนะคะแต่หนูฝันแบบนี้จริงๆหวังว่าพี่คงเห็นนะคะพี่โรเบิร์ตหนูบอกให้แล้วนะคะหนูกับพี่เราไม่เคยร่วมงานกันเคยได้ดูแต่ผลงานต่างๆของพี่หนูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูถึงฝันแบบนี้แต่ก็ดีใจนะที่พี่มาหาปลอมันเป็นเพียงแค่ความฝันนะคะทุกคนหนูบอกพี่บอลให้แล้วนะพี่ตามที่พี่ฝากหนูมาบอกเขาหนูไม่รู้หรอกว่าเขาจะเชื่อไหมกับสิ่งที่หนูพูดแต่หนูบอกให้แล้วนะสบายใจได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ